ตอนนี้เรากำลังจะแกงเห็ดเอียงเกาะ
เห็ดเห็ดเขาเอิ้นเห็ดเห็ดพึ่งขม
เห็ดผึ้งขมนะคะ ในนี้มี
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
น้ำยานาง
พึ่งสิพึ่งสิ
หอม
โอ้ยเว้าไทยกับบ่ถนัดปานใดดอกวางได้
หอมแดงพริก ยาละวาเว้าไทยไม่แข็งก็เลยจะพากให้นะคะ มีข่าตะไคร้ หอมแดงพริก ส่วนเห็ดผึ้งขม
เห็ดพึ่ง
เราจะทำพาน <laughs> ฟีดไว้นะคะ นี่มีคุณลอกด้วย
เออ
บอกด้วย
คุณหลอกนางหลอก
อันนี้คือ
อันนั้นไว้ใส่อ้อมเขียดนะ
ผักอะไรก่อนคือลืมผักไข่ไก่หรือผักแกนขม
อ๋อที่ตำบักหุ่งตัวเนี่ย ตัวที่ตำบักม่วงเด้ ตำบัก
นี่ก็จะเป็นผักลงตูนะคะ อ่าคำคำนำหน้าที่เราเอื้นน่ะมันเว้าไม่ได้มันผิดกฎชุมชนไม่สุภาพ เราก็เลยเรียกว่าผักลุงตู่นะคะนี่
ใส่ปลาร้าก่อนได้
ห้ามนะดราม่านะคะ ทุกคนนี่คือเห็ดผึ้งขม
หอมหอมอยู่
ยาแล้วต้มอัดฟิตอันนั้นคือคุณลอกนะคะ
ไม่ย้ายแล้วแบบมุดพายางมูเนี่ย
นี่ค่ะ ผักคุณลอกต้มฟิตไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรามาจะเว้นถึงจะเข้าดิ ไหน
แตกไม่นัวเท่าไหร่
ตอนนี้กำลังจะฟดบ๊อบบ๊อบแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะแสบให้ เพื่อนก็ดีดีดอก นี่นะคะ เราก็จะใส่ปลาร้าลงไป
หัว
เราก็จะมาเก็บผักชะอมนะคะ ไปใส่แกงเห็ดด้วยค่ะนี่
จะได้กินหอมใส่
ที่นี่เด้อ
อันนี้นะคะ แกงเห็ดผึ้ง
ที่ไม่ให้ย่างอยู่ถึง
อร่อยมากทุกคน
ปุ๊บจิ้มให้นะอืม
ใส่ลุงตู่แล้วก็พระอมนะคะลงไป
นัวนัว
แซ่บเวอร์ ผู้ใดไม่ได้กินน้ำนี้ว่าเสียใจอย่างแรง
ว่างไปแม่
นี่แกงเห็ดจะมาตักเอาเนี่ย